อ่าเชิญคุณแม่นะครับอ่าเชิญคุณแม่ อ่าแม่รัดขึ้นมา <laughs> อ่ามาร่วมกันถวายครับ อ่าเก้าชุดครับ
อ่าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ่าจากจันทบุรีขึ้นมาเลยยังไม่ครบ อาตมาเชิญเอง <laughs> ไม่ยุก็มาด้วยมาด้วยกันมาถวายด้วยกันเพราะว่ามีทั้งเครื่องไทยธรรมแล้วก็ภัตตาหาร อ่า
อ่าจับ
ครบหรือยัง
จับผ้าไตรยกขึ้นนะครับเดี๋ยวกล่าวคำถวายพร้อมกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สาธุ ยกถวายพร้อมกันครับ เตรียมที่กรวดน้ำรับพรนะครับ ในลำดับต่อไปกราบอาราธนา ท่านพระอาจารย์พระมหาอภิชาติ ชยเมธี ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ซึ่งวันนี้เป็นงานวันเกิดของคุณแอนอรดี ได้จัดพิธี บำเพ็ญบุญขึ้นกราบอาราธนา พระอาจารย์ได้อนุโมทนาครับผม
กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ในวันนี้ถือว่าเป็นวัน สิริมงคลวันดีอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวันคล้ายวันเกิด ของคุณโยมแอนอรดี นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้ถือโอกาสนี้ ทำบุญ หอประชุม พร้อมด้วยร้าน อาหารเพื่อความเป็นสิริมงคล การทำบุญนั้นเป้าหมายของทุกท่านทุกคน ก็หวังเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้นประสบพบเจอ แต่ความสุขชีวิตหน้าที่การงานกันทั้งนั้น ฉะนั้นก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เราก็ต้อง สร้างเส้นทาง ให้ไปสู่ความสำเร็จให้ได้ เส้นทางสู่ความสำเร็จนั่นก็คือ การรักและพอใจ ในหน้าที่ของตน เมื่อรักและพอทำหน้าที่แล้วก็มาคิดไตร่ตรองทบทวนในสิ่งที่ผ่านไปว่ามีสิ่งไหน ยังขาดตกบกพร่องหรือไม่ สิ่งไหนดีอยู่แล้วเราก็รักษาไว้ สิ่งไหนที่ยังขาดตกบกพร่องเราก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองต่อไป นี่คือเส้นทางก่อนที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ซึ่งในวันนี้ ทั้งคุณโยมแอนอรดีก็ดี คุณโยมบอยสิริชัยก็ดี ทั้งสองท่านนะต่างก็ได้ ประพฤติปฏิบัติสร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จนี้มาโดยตลอด จนได้ ออกดอกออกผลอย่างที่ทุกท่านทุกคนได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นี่คือการสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จ นะและวันนี้ก็อยากฝากทุกท่านทุกคน นะได้ ยึดมั่นนะในคุณของพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระของเราท่านทั้งหลาย หากเรามีใจไม่คลอนแคลนนะศรัทธาไม่โอนเอ็น ชีวิตก็จะมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนต่อไป วันนี้ในโอกาสที่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมแอนอรดี จึงขออ้างเอา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ รวมถึง กุศลเจตนาคุณงามความดีที่ท่านได้อบรมสั่งสมไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขอย่าได้พบอย่าได้เห็นความยากจนเข็นใจ ขอให้ปราศจากภัยพิบัติอุปัตถวันตรายทั้งปวงอันหนึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปไหนทั้งใกล้และไกลขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทั้งไปและกลับขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะธามณิโชติระโส ยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมานภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวัน โยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมัง อายุวันโนสุขัง